สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องจักรพรรดินีวิหกนะคะ คือเราเคยทำเรื่องนี้ไว้แล้วถึงตอนที่ 18 นะคะทุกคน ล่าสุดก็คือตอนที่ 18 อ่ะ เจ้านกฟีนิกซ์อะค่ะ กลายร่างเป็นมนุษย์ค่ะ แล้วทีเนี้ย เขาต้องกลายร่างเป็นมนุษย์สักพักเลยค่ะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่านานแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อค่ะ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 19 ค่ะ ไปรับชมกันเลย ฟ้า นั่นมันลูกธนู เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ยังไงก็ไม่น่าได้ครับ จำนวนมันเยอะเกินไปจัดการที่นี่เลยน่าจะดีกว่านะครับ คุณรออยู่ในรถม้านิ่งๆนะ เข้าใจแล้วค่ะ ระวังตัวด้วยนะ เร็วนะ อีกนิดเดียว อดทนอีกแค่นิดเดียวนะไรโอนา ดูจากที่ริมฝีปากเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว โดนยาพิษของพวกเผ่าปีศาจเข้าหรือเปล่านะ ลูกธนูของเผ่าปีศาจที่อยู่ดีก็พุ่งมา ที่จริงคือเล็งไปทางคนพวกนั้นงั้นเหรอ อัศวินคนนั้นอาการดูวิกฤตมากเลย <coughs> แถมสีหน้าของอัศวินคนอื่นๆ ก็ดูจะหมดหวังแล้วด้วย ถ้าปล่อยไว้แบบนี้คนพวกนั้นได้ตายในไม่ช้าแน่ ใครนะ หืม ระวังฉันงั้นเหรอ จะว่าไปท่านอาจารย์ก็เคยบอกไว้สินะ ว่าถ้ายิ้มให้แล้วก็พวกมนุษย์จะว่าอะไรไม่ได้เด็ดขาด ถ้าอย่างนั้น ยิ้มสู้ละกัน เอ๊ะ คนคนนั้นก็คงจะถูกเผ่าปีศาจไล่ตามเหมือนกันสินะ แต่ถ้าจะบอกว่าโดนเผ่าปีศาจไล่ตามมา เหมือนพวกเราการแต่งตัวของเธอก็ผิดปกติเกินไป เสื้อผ้า ก็ดูหรูหราแต่กลับปล่อยผม และสวมรองเท้าหนังของพวกชนชั้นสูง เธอคือใครกันแน่นะ ขออภัยด้วยครับในเมื่อเดมเรโอนาบาดเจ็บแบบนี้พวกเราคงหนีไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว สู้ให้จบตรงนี้เลยแล้วค่อยเดินทางต่อดีกว่านะครับ <coughs> ได้ยินแล้วใช่ไหมมาดาม คุณเข้าไปอยู่ในรถม้าแล้วห้ามออกมาเด็ดขาดเลยนะครับ คุณเองก็กลับมา อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ ถ้าพยายามสุดตัวแล้วเพื่อจะปกป้องกันขนาดนี้ ฉันก็ยิ่งอยากฆ่ามากกว่าเดิมนะสิ เอ๊ะ มาตอนไหนกันนะ ปกป้องรถม้า ตายซะเถอะ ปกป้องกันดีนักใช่ไหม คุ้มกันรถม้าไว้ คุ้มกันรถม้าไว้ พวกเผ่าปีศาจใช้มนต์ดำโดยเฉพาะที่ลูกธนูนั่น มียาพิษเคลือบอยู่ด้วย เพียงแค่สัมผัสกับร่างกายมนุษย์พิษก็น่าจะแพร่กระจายไปทั่วร่างกายภายในชั่วพริบตาแล้วนะ เป็นไปได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ไม่คิดเลยว่าพอหาไม้เท้าเจอแล้วจะได้ใช้ทันทีนะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีอีกหลายตัว อยู่หลังต้นไม้แฮะ กล้าดียังไง ถึงได้โจมตีผู้คนต่อหน้าฉันฮะ เป็นไปไม่ได้ความเร็วของมนุษย์เร็วได้ขนาดนี้เลยเหรอ มองไม่ทันเลยไปไหนแล้วเนี่ย อยู่ข้างบนเหรอ เฮ้ย ความรู้สึกนี้แหละ พวกเผ่าปีศาจเนี่ยต้องทุบให้หนำถึงสะใจ เผยตัวตนของแกมาซะ ดูจากความสามารถในการต่อสู้แล้ว แกเป็นมือสังหารใช่ไหม พอได้แล้วนะ ถ้าเธอเป็นมือสังหาร ก็คงหมายเอาชีวิตพวกเราตั้งแต่แรกแล้ว อยู่ต่อหน้าผู้มีพระคุณลดดาบลงซะ <coughs> เลโอน่าไม่ดีเลยค่ะ เรารีบไปที่หมู่บ้านกันก่อนเถอะ ที่นี่คืออาณาเขตมอเดอร์แลนด์ถ้าไปที่ปราสาทแล้วก็ต้องมีวิธีรักษาแน่นอนค่ะ เลดี้ก็ไปด้วยกันนะ ฉันอยากจะตอบแทนบุญคุณน่ะ แต่ว่าตอนนี้คงเจ็บ ต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นไปหมู่บ้านด้วยกันเถอะค่ะ รู้ตัวอีกทีก็ตามพวกเขามาซะแล้วแฮะ พอเป็นบาดแผลจากเผ่าปีศาจสินะดูทรมานมากเลย ถ้าแค่ช่วยนิดหน่อยแบบให้ดูไม่ออก ก็คงไม่เป็นไรดอกใช่ไหม ไม่ว่าชุดนั้นจะมองยังไง อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์นะ ถึงจะได้ใส่เนี่ย แน่นอนว่าแม้ชนชั้นสูงตระกูลใหญ่จะสามารถใช้ผ้าชั้นดีได้เช่นกัน แต่มันก็มีความหมายแตกต่างกับผ้าที่บรรดาเชื้อพระวงศ์ใช้กันอย่างชัดเจน ฉันไม่มีทางเข้าใจเรื่องนั้นผิดไปเองแน่ อดีตจักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิอาพอรีแนอย่างฉันจะมองความแตกต่างนั้น ไม่ออกเชียวเหรอ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เจ้านกฟีนิกซ์ก็ได้ไปกับ รถม้าคันนั้นแล้วเรียบร้อย พอได้ช่วยชีวิตไว้ เดี๋ยวเราไปตามต่อกันตอนที่ 20 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย